สวัสดีจ้าบัดนี้มันเย็นแล้วเด้หนังเขาเนี่ยนี่บัดนี้ยายไหวอีทุบเด้อนี่จับก็ได้พี่น้องนี่มันเย็นแล้วนะเนี่ยนี่อันใดมันบ่ออกเฮาก็ เด้อ จับจับออกได้พี่น้องเนี่ยความอุ่นๆจ้ะนี่ นี่ตีเสียพี่น้อง ตีตีให้มันได้ๆเด้ออันคันเพิ่นบ่ตีให้มันบ่อ่อนนะเนี่ย พี่น้องเนี่ยตีให้มันได้ๆนี่ คันคันตีคันตีมันได้ๆนะมันจะนุ่ม แล้วก็อย่าเอาพร้าตีเด้อมันแกนอันเคล็ดลับของมันนะใช้ใช้สากเนี่ยแล้วเราก็ล้างก็ได้ เพราะว่าตีนี่มันสินุ่มเนี่ยนะเราใช้สากบางคนใช้พร้าใช้อย่างตีแป๊ะๆสิอืมอันอันดำออกก็จริงอยู่เนี่ยอันดำนะแต่แต่แต่มันแข็งมันแข็งข้างในนะนี่ นี่คันเฮาเฮ็ดจังซี่มันอีนุ่มพี่น้อง อืม เนี่ยตีตีข้างในให้มันนุ่มซะ จ้ะ โอ้เป็นตาแซ่บ บางคนนั้น พระดอน เอากินแก้มหัวมันหอนน่ะนี่ อย่าไปซีไม่เบิ่งเด้อ เนี่ยกินหัวมันหอนเนี่ยพี่น้อง <laughs> น่ะโอ้ยจะมันหอม หอมเอาข้าวเหนียวใส่ข้างมือแซ่บเนี่ย มือยายไหวเส้นเราเหรอเพราะว่ามัน เอาข้าวเหนียวใส่ให้มัน แซ่บ เพิ่นว่ากินหอยข้าวหยัง กินหนังข้าวเบิดบ่ เพราะมันนัว อืม นัวมันแซ่บ ฟันฟันไว้ เนี่ย พวกมันอ่อนๆนะจ๊ะ ยามเฮาอีป่นก็ง่ายอืมเฮาเฮาให้เป็นก้อนจ้ะ ไปไข่แล้วต้นบักใหญ่เนี่ยเนี่ยพี่น้อง คันมันได้ไข่นะ แซ่บขนาด <laughs> คันอยู่ไกลก็มากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม อืม แซ่บขนาด ทำอยู่ ไกลแล้วมามากินนำกันจังซี่แล้วเฮาก็บีก็ได้เนาะ เอาบีอืม อืม ตีให้มันแตกๆ อืม คันมันขาวน้ำบางคนว่า ยายไหว อย่าตีอย่างจ้ะเอาแส้เอาโลดนะจ้ะ แล้วก็เลย มันบ่หอม คันเฮาแช่น้ำนะยายอันเพิ่นว่ายายไหวอย่าไปตีมันเมื่อย เพิ่นมาเอาแช่น้ำแล้วลุมๆออกเนาะ ก็เลยว่าอืม เฮ็ดจังซี่หอมพี่น้อง อันไปเฮ็ดกินก็แซ่บเนี่ย คันเฮาไปแช่น้ำมันบ่หอม อืมอืม ตี จี่ให้มันอ่อนนุ่มๆอืม อืม มัดนี้หันไปต้มมาเส้นได้ตั้งหลายได้เนี่ยพี่น้อง อืม คันเฮาไปเฮ็ดกินนะ คันเฮาบ่เฮ็ดกินเบิดหัน ซอยเป็นตอนเป็นตอนแล้วคันคันผู้ครัวน้อยนะ เอาไว้เฮ็ดมื้อหน้าก็ได้เหรอซะ แซ่บแซ่บพี่น้องกดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อ ถ้าสมยายไหวอีป่นหนังให้เบิ่งเด้อ จ้า อาหารดีๆแซ่บๆ จ้า